กิ่งเฝ้าหน้าห้องไว้อย่าให้ใครเข้ามา
พี่เกดจะทำอะไรอ่ะ
แกกล้าดียังไงไปกล่าวหาฉันต่อหน้าคุณพ่อแล้วก็คุณปู่
ก็ถ้าพี่เกดไม่ได้เป็นคนทำพี่เกดจะร้อนตัวทำไมล่ะคะ
อ๋อ เผอิญว่าฉันเป็นคนทำ ฉันเป็นคนจ้างคนไปทำร้ายแกเอง
พี่เกด
แกอยากจะไม่ไปฟ้องใครก็เชิญเลยนะ เพราะว่าไม่มีหลักฐานว่าลูกไม่มีแม่แกพูดความจริง ฉันจะบอกทุกคนว่าแกใส่ร้ายฉัน ที่ฉันตบสั่งสอนแกด้วยความหวังดี ว่าอย่าแต่งเรื่องไปโกหกใครเอง
พี่เกด โอ๊ย พี่เกดเรนนี่เจ็บมะ
เอาสิ ถ้าแกคิดว่าแกมีแรงมากกว่าฉัน ก็เอาเลย เอาสิ
พี่เกดเรนนี่เจ็บอ่ะ
แกจำเอาไว้เลยนะ ว่าฉัน ไม่เคยเห็นแกเป็นน้องสาวฉัน แกมันก็แค่ไอ้ลูกของผู้หญิงหน้าด้าน ที่มาแย่งความรักของคุณพ่อไปจากครอบครัวฉัน ถ้าแกยังกล้ามาเก่งกับฉันแบบนี้อีก แกเจอหนักกว่านี้แน่
อูตา เกินปุยมุย
BUGABOOINTER